สาธุ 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 บัดนี้วันที่ ยี่สิบสี่ เดือนมิถุนายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ ห้าสิบสี่ ที่ข้าพเจ้านายอัครชัยทาสีรหัส สามหกหนึ่ง ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจารย์ได้บูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในสวดมนต์อย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธสุจิรังปรินิพุตโตพุณหิทระมาโทนานิปรมิหิจทิสติยะวะชีวังอหังพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคโตปุเชมิ รัตตนัตตยังธัมมังจารามิโสทินาสมันตาจักกะเวเพสุอันตราคัจฉันตุเทวตาสัทธัมมังมุนิราชะสุนันตุสังฆโมกทังสังเคกเปจรูเปสิริสิครตเตจันตลิเขวิมาเนทีเประเถจะคาเมตรุวะนะขหะเนเคหะวัตถุมหิเขเตภูมาจยันตุเทวาชรัฐระวิสเมยักขะคัมภปนาคาตินทันตาสันติเกยังมุนิวะระวะยะจนังสาธโวเมสุนันตุธัมมะสวนากโรอยัมวะพันตาธัมมะสวนากโรอยัมวะพันตาธัมมะสวนากโรอยัมวะพันตานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยมปิ ธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตาติยมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตาติยมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตาติยมปิสังฆังสรณังคัจฉามินัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอตินะสัจจวชินะโสธีเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอตินะสัจจวชินะโสธีเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอตินะสัจจวชินะโสธีเมโหตุสัพพทา พุทธังนะเมรัตตภูตะสารีรสิตังธัมมังนะเมรัตตภูตะวิสุทธิสารังสังเคสังฆังนะเมรัตตภูตะสูสีรติถิง เอตังนะเมติรัตนังรัตนันตะยะวหังสัมมาสัมโมสารีตะวัตถุวิเศษภูตังอัญโยยายุตะคุณโยคะวะสัมปะวันตังอสุมิตะยัมหิปิตะเทวะยะถาติทันเทเอกังวินาตถิตะตทิ ตะเรสมะสัมภเวนะโรเกกะทาจิจิ จะจิเรนจะปะตุปะตุภูตังคัมภีระยนะวิสยังอธิทุสันถังวินโยหิปฏิตะ ชะเนหิวินชัญญะรูปังโรกัมหิลิเกหิจิกันถันจุปะรัมภะนิยังเกสัญจิสุถุงวิทิตังคุณกายตายะนาเมหิเยวะชนะตายะสุสุตัมปิสมุปัชชตังนะมาสิ สุทาปะสาทาทนังปุญญาธิกานะมะสมุตตมะมุตนะภูมังทุกขาปมุญจะนัก นัก นะมุขาสรนังขตานังปุชาระเหสุงปรมังอภิปูชเนยังนิพพานะสัญฉิกริยายุปนิ สันสยถังสัมมากิเรสมะทะโสทนะสิทธิยาจะสารุหิอัฏฐกุสะเรหุปะเสวนียังปะเปหิจปิสรนังขมานี เยเมวะตัสมาหิตังติรัตนังสรนังขตัมหะ ลันติงทิวังคณเนสุนมัสสมานามปูเชมะจปิสสตังสปะสันตจิตาตัณหานุปาริจริยาสทารตาจะปุญญนาตถสุ กะเตนะสุขีภเวมุเตชนะตัสสะจะสทาปิสวันทิโหนตุเยเจทะธัมมวินยยัมปิปมาณภูโตโลกุตรา พิสมาโยนิยโนนิยโตสุพุนังตโสปะนิสยะจะยายะอิทัมปิโหนตุวัตถุตเยปาริจิโตปะสุปะสาทากโร โยจักขุมาโมหะมาราปภัตโกสามังวพุทโธสุกโตมุตโตมรันสะปาสาวินะโมวินิโมจยันโตปะเปสิขีมังสนตังวินยังพุทธังวิรตังศิรสานามามิโลกัสสะวินัญญะวินาจะยะกันจะตันเตสาเตชยสิทธิโหนตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุธัมโมชโยโยวิยะสัตตัสสะสัทถูเทเสสิโรกัสสะวิสุทธิมังคังนิยานิโกธัมมทะรัสสถารีสตาวโหสันติกโรสุจินโนธัมมังวรตังศิรสานามามิโมหปะ โมหปะทารังอุปสันตทหังสันเตสาเตชยสิทธิโหนตุสัพพันตรายาจะวินาสเมตุสัน สัทธมะเสนาสุขตานุโคโยโสกัสสะปะปูปะกิเรชะเซตาสันโตชะยังสันติสันตินิโยชโกจะ สวากขาตะธัมมังวิทิตังกโรติสังฆังวิทิตังศิรสานามามิพุทธานพุทธังสามาสีลาทิถิงตันเตสาเตเชสิทธิโหนตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุนะโมอรหันโตสัมมาสัมพุทธัสสะมิเหสิโนนะโมอุตมะธัมมัสสะสวากขาตัสเสวะเตนิทะนะโมมหาสังฆสปิวิสุทธสีระทิทิโนนะโมโอมตายารัทสะรัตนัญญสะสาธุกังนะโมโอโอมะกติตัสสะตัสสะวัตถุยัสสปินะโมกรัมปะภาเวนะวิคันสันตุอุปัฏฐวานะโมกรุการานุภาเวนะสวันติโหนตุสัพพทานะโมกรันสะเตชนะวิธิมหิโหมิเตชวา เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสังเกสุวิหารติกัปปิวัตุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุภิกขุสังเคนะสิทธิงปัจจะเมตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวาอรหันเตหิทัสหิจะโรกาธาตุหิเทวตาเยภูยนะสันนิปติตาโหนติภควตนังตัสสะทะนายะภิกขุสังฆจะอัตโขจตุนังสุทวาสกายิกนังเทวนังเอตทาโหสิ เอตทะโหสิ อยังโข ภควาสังเกสุวิหรติกาปิละวัตุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะเศรษฐิงปัจจมตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวาอรหันเตหิทัสหิจโรกาธาตุหิเทวตาเยปุญญนะสันนิปริตาโหติภควันตังทัสสนายภิกขุสังฆจายานุนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปะสังกะมยามะ อุปสังกมิตวาภควันโตสันติเกปัจเจกถะกะคถาภาสยามาติอัตโขตาเทวตาสยถาปินะมะภรวาปุปุริโสสัมมิชิตังวาพาหังปัสยะปัสสานิตังวาพาหังสัมมิสายะ เอวะเมวะสุทาวะเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควันโตสตุระโตปตุระหงสุอัตโขตาเทวตาภควันภควันตังอภิวาทิตวาเอกมันตังอัฏฐันสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคถังอภาสิมหาสมโยปวะนัสมิงเทวกายาสมคตาอาคันตัมหะอิมังธรรมสมยังทักขิตาเยวะอปรัชตาสังคติอัตโขอปราเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคถังอภาสิตระภิกขโวสมหะถังสุจิตตังอัตโนอุชุกะมะกังสุสารถีวะเนตานิขะเหตวาอินทริไขอินทริยานิลขันติปฏิตาติอัตโขอปราเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเชตวา สีรังเชตวาปริขังอินทขีลังโอหันจะมะเมชาเตจรันติสุทาวิมาราจักขุมัตตาสุทันตาสูสูนคาติอัตโขอปราเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคผัง คาถังอภาสิเยเกจิพุทธังสนังคตาเสนะเตขมิสันติอปะอปายะภูมิงปหายะมนุสสังเทหังเทวกายาปุริ เรนสันติติอัตโขภควาภิกขุ อมันเตสิ เยปุญเยนะภิกขเวทะสาสุโรกาธานุสุเทวตาสันนิปริตาโหติตถาขาตังทัสสนยะภิกขุสังฆจะเจปิเตภิกขเวอเหสุงอติตอติตะมัทนังอรหอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปะระมาย วะเทวตาสันนิปริตาอเหสุงสยถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตะมัทนังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปะมะรายเยวะ เทวตาสันนิปติตาภวิสันติสยถาปิไมหังเอตระหิอจิคสมิภิกขเวเทวะกายนังนามามิกิตะอิสมิภิกขเวเทวะกายนังนามามิทาสิสามิภิกขเวเทวะกายนังนามามิตังสุนาถะสาธุกังมนะสิกโรธะภาสิสามิติเอวังพันเตติโขเตภิกขุภควันโตปัจจโสสุภควาเอตทะโวจะ สีโรกมะนุกัสมิยัตถาภูมาตทัสสิตาเยสิตาสลิคัมพรังปหติตาสมาหิตาปุถูสิหาวะสาลินาโรมหังสาภิ สัมพุโนโอทาตมะนะสาสุทธาวิปัสสันนะมะนาวิราพิญโยปัจจสเตยตวาวะเนกปิละวัฏเวตะโตอมตยิสถาสาวเกสรเนนเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชนะภิกโวเตจะอัตตปะมะกรุงสุตวาพุทธัสสะสาสนังเตสัมปตุระหุงญาณังอมนุสสาณทัสนังอเปเกสตะมัทขงสหัสสังอัฏฐสันตริงสตังเอเกสหัสนังอมนุสสานามุทัสสุงเอปอเปเกนันตะมัทขงทิสาสัพพาพุตตาอาหงส ตัจจะสัพพังอภิญญายะภาวะกิตวานะจักโคมาตาโตอมตยิสัทธาสาวเกสารเนนเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชตะภิกโวเยโวหังกิตตะยิสามิคิราหิอุนุปุพโสสตะสหัสสาวะยะขาคุมาจัปปิละวัฏวาอินทิมันโตชุติมันโตวัตถมันโตยสัสสิโนมุทามนาภิกมงภิกนังสามิติงวนังชาสหัสสาเหมวตายะขานันตาวิโนอินทิมันโตชุติมันโตวัตถมันโตยสัสสิโน โมทัมมนาภิกโมภิโกนังสามิติงวนังสัตตาคิลาติสหัสสายะขานันตาวิโนอินทิมันโตชุติมันโตวัตถมันโตยสัสสิโนโมทัมมนาภิกโมภิโกนังสามิติงวนังอิเจเตโสภสะสหัสสายะขานันตาวิโนอินทิมันโตชุติมันโตวัตถมันโตยสัสสิโนโมทัมมนาภิกโมภิโกนังสามิติงวนังเวสามิตาปัจจชตายะขานันตาวิโนอินทิมันโตชุติมันโตวัตถมันโตยสัสสิโนโมทัมมนาภิกโมภิโกนังสามิติงวนังกุมพิโรรสกาหิโกเวทปุตระสานิเวสนังพิญโยนังสตะสหัสสังยะขานังปะยิรูปสติกุมพิโรรสกาหิโกโสปะคะสามิติงวนังปุริมจาทิสังราชาทัตตาทัตโตปัสสาสติคัมภทานังอธิปติมหาราชายะไสโสปุตตาปิตสาภาโวอินทมนามหาภราอินทิมันโตชุติมันโตวัฏมันโตยะสาสิโนโมทมนาภิกมงภิโกนังสามิติงวนังทักขินจาทิสังราชาวิรุมโหตปปะสาสติกุมภทานังอธิปติมหาราชายะไสโสปุตตาปิตสาภาโวอินทมนามหาภราอินทิมันโตชุติมันโตวัฏมันโตยสัสสิโนมุทามนาภิกมงภิกนังสามิติงวนังปัจฉิมจาทิสังราชาวิรุมปโขปสาสติ นาคานังอธิปตินหาราชายะสัสสิโสปุตตาปิตสาภาโวอินทมนามหาปราอินทิมันโตชุติมันโต ยสัสสิโนโมทามนาภิกมงภิกนังสามิติงวนังอุตตรัญจาทิสังราชากุเวโรตปปสาสติยขานังอธิปติมหาราชายะไสโสปุตตาปิตสาภาโวอินทมนามหาปราอินทิมันโตชุติมันโต วัตตามันโตยสัสสิโนโมทามนาภิกมงภิกนังสามิติงวนังปุริมะทิสังทัตตาทัตโถทักขิณนะวิรุภโกปัจฉิเมโข ปัจฉิเมนะวิรูปโขกุเวโรอุตลังทิสังจัตตารโรเตมหาราชาสามันตาจตุโรทิสาทันทันระมานาทัตสุงวะเนกปิลวัฏเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัญจานิกาสทามายากุเกนถุเวเกนถุวิภูจะวิภโตสหะจันทโนกะมาเสโถจะกินุมันถุนิวันถุจะปนาโทโอปะมัญโยจะเทวสุโตจะมาตริจิตาเสโนจะคัมภโพมโพรชาชโนสะโพ อาคูปจัสสิโขเจวะติมพรูสุริยวัชสาเอเตจันเยจะราชโนคัมภพาสหราชุภิโมทมานาภิกโมภิกุนังสามิติงวนังอัตโขนาภาสานาคะเวสาราสหตัญชกากัมภรัสตาระสตาราอาคูปายคาสหยาติภิยมุนารัตตทัฏฐาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปะคะสามิติงวนังเยนะคะราเชสหสาหารันติทิพาทิสาปาขิวิสุทธจักขุวิหายะสาเตเวนะมัชฌิมปัตตาจิตตาสุปันนาอิติเตสะนามัง อาภยันตถานาคราชานามาสิสุปันนโตเขมมะกสิพุทโธสหายสันหาหิวจาหิอุปวะหะยันตานาคาสุปันนาสรณมะกังสุพุทธังจิตาวิชิระหัตเถนะสุมุทังอสุราชิตาภัตโรวะสะวันสันเตอิทิมันโตชุติมันโตการกัญชามหาพิสมาอาสุราธนะเวคสาเวปาจิติสุจิติจะมหารโทนะมุจีสหสัตตัญจะภาริบุตตานังสัพเพเวโรจะนามกาสันไนหิตวาภาริงเสนังราหูพันธมุปะคามงสมาโยธานิพันทันเตภิกุนังสามิติงวนังอโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวโยตถาคมงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจะยะสสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายะสัสสิโนเทเสเตสทากายาสัพเพนันตาวิโนอินทิมันโตชุติมันโตวัตตมันโตยะสัสสิโนมุทมนาภิกมงภิกุนังสามิติงวนังเวถูจะเทวาสหารีจะอสมาจะเทเวยามาจันทันสุปนิสาเทวาจันทจันทมคูปรกิตาสุริยันสุปนิสาเทวาสุริยมคูปรกิตานักขตานิปุรกิตวาอาคูมันทวราหกาวาสุนังวัสโบเสโถสโกปะคาปูเดนทโทเทเสเตทัสทากายาสัพเพนันตาวิโนอินทิมันโตชุติมันโตยสัสโนโมทมนาภิกมุภิกุนังสามิติงวนังอาทคูสหปูเทวาสารมัคขิสิขาริวะอธิตกาจโรชกาจโรชะจโรชะจโรชะจะ อุมาปุพพนิพาสิโนวรุณาสหพมาจะอจุตาจะอเนชกาสูเรละสูเรยะรุจิลาอาคูอาคูวสวะเนสิโนเทเสเตสทากายาสเพนันตาวิโนอินทิมันโตชุติมันโตวัตมันโตยะไสโนมัทมนาภิกมุงภิกุนังสามิติงวนัง สมนามหาสมนามนุสสามนุสุตมาขินทาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอาทคูหารโยเทวาจะเยจะโรหิตวาสิโนปะระคามหาปะระคาอาคูเทวายสัสสิโนเทเสเตสทากายาสเพนันตาวิโนอินทิมันโตชุติมันโตวัตตามันโตยสัสสิโนมุทมนาภิกมุงภิกุนังสามิติงมนังสุกากะรุมหาอรุณาอาคูเวขันอาสาสหโอทาตะไคหาปโมขะอาคูเทวาวิจักขณาสทาเมตตาหาราคชามิสกาจะยัสสสิโนธนะยังอาคาปาชุนโนโยทิสาอภิวัสติเทสเตสทากายาสัพเพนันตาวิโนอินทิมันโตชุติมันโตวัตตมันโตยสัสสิโนมัทธมนาภิกมุงภิกนังสามิติงมนางขิมิยาดุสตายามากัทกาจะยสัสสิโนสัมพิตการมเสถาโชตินามาจะอสวานิมานาระติโนอาคูอาราคูปรนิมิตาเทเสเทสเตสทากายาสัพเพนันตาวิโนอินทิมันโตชุติมันโตยสัสสิโนโมทมนาภิกมุงภิกนังสามิติงวนัง สันติเกเทวนิกานิกายาสเพนันตาวิโนนามันวะเยนะอคันฉุงเยจันเยสนิสาสหปวุชะปวุฒชาติมคิรังโอคันตินนะมะนาสวังทักขิโมขะตะรังนะขังจันทังวะอาสิตังติตังสุภมาปรมัตโตจะปุตตาอินทิมโตสหสังนังกุมาโลติโสจะโสปะคะสามิติงวนังสหัสสะพามะโรกนังมหาพามะพิติทัติอุปปันโนสุติมันโตพิสมากโยยัสสิโสเทสทะ อิสราอคูปัจเจกวะสะวัติโนเตสัญจะมัชมะโตอาคาหานิโตปาริวาลิโตเตจะสัมเพ อภิกันเตสินเทเทเวสพมะเกมราเสนาภิกามิปัสสากันหัสสะมัทิยังเอทะคันหะทะพันหะทะ ละเคนะพันธมัตถุโวสมันตาปริวาเถระมะโวมุจินทะโกจิงนัง โกจินังอติ อิติตถะมหาเสโนกันทะเสนังอเปชยิปนินาตระมาหันจะสรังกตวนะเพระวังอะยะถาปวุชโกเมโขธนยันโตสุวิจุโกตถาโสปจุทาวติ สังกุโทอาสยังวะ วะเสสันตัจจะสัมพังอภิญญายะภวกิตวานาจักขุมาตาโตอมตยิสัทธาสาวเกสารเนอเตมนาเสนาภิกันตาเตวิชนะทะภิกขโว เตจะอัตตปะมะกรุงสุตวพุทธสะสาสนังวิตะราเคหิปะกมุงเตสังโรมัมปิอัจฉยงสัพเพวิชิตะสังคมาพยาติตายสัสสิโนโมทันติสห ภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติอเสวนาจะพารนังปฏิตานันจะเสวนาปูชาจะปุชนียานังเอตมังคลมุตตมังปฏิรูปะเถสวะโสจะปุเพกตะ บุญญาตาเอตัมเออัตตะสัมมาปฏินิธิจะเอตมังคลมุตตมังพาหุสัญจะสิปัญจะวินโยจะสุขสิกขิโตสุภาสิตาจะยาวจาเอตมังคลมุตตมังมาตาปิตุอุปทานังปัต พุทธทารัสสะสังโหอนากุราจะกัมมตาเอตมังคลมุตตมังทานันจะธรรมจริยาจะยะตะกันนันจะสังคโหอนะวชานิกามานิเอตมังคลมุตตมังอารติวิรติปาปามัชฌิปานาจะสัญญโมเอต อัปตอัปปะมาโทจะธัมเมสุอันเอตัมมังคลมุตตมังคารโวจะนิวโตจะสันตุถีจะกะตัญญุตากะเรนะธัมมสวนังเอตัมมังคลมุตตมัง ขันติจะโสวะจัสตาสมนานันจะทัสนังกาเรธรรมะสากัญชาเอตัมมังคลมุตตมังตโปจะพามะจาริยัญจะอริยสัญจยนะทัสนังนิพพานะสัญจิกริยาจะเอตัมมังคลมุตตมังพุทธันสะโรกะธัมเมหิจิตตังยสนะกัมปติโอสกังวิรชังเขมังเอตังมังคุรมตเอตัมมังคลมุตตมังเอตทิสานิกตวานะสัมพันธะมะปะราชิตาสัมพันธะโสถิงคัญชติตันเตสังมังคละมุตตะมันติยังกินจิวิตังอิทะวาหูรังวาสังเคสุวายะยังรัตนังปานินังนะโนสมังอธิตถาคาเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปานินังเอเตนะสเจนะสมันติโหตุขยังวิรคังอปตังปานินังยัสธัมมะคาสักยมุนีสมหิโตเตนะเตนะธัมเมนะสมันติกินจิอิทัมปิธัมเมรัตนังปานินังเอเตนะสเจนะโสมันติโหนตุ ยัมพุทธเสฏโฐปริวัณณยีสุจิงสมาธินานันตะริกัญญะมาหุงสมาธินาเตนะสโมนะวิชติอีทัมปิธัมเมรัตนังปานินังเอเตนะสัจเจนะสมถิโหนตุเยปุคระอันถสตังปัสสถาจตาริเอตานิยุคานิโหนติเตทิค ทักขิเนยาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินานิมหาภรานิอิทัมปิสังเคตนังปานินังเอเตนะสัจเจนะสมถิโหนตุเยสุปะยุตตามนาสาหัพเหนะนิกามิโนโคตะมะสาสะนัมหิเตปฏิปตาอะมะตังวิขันหะรัฐามุธานิพุติงมุชกะมานาอิทัมปิสังเคตนังปานินังเอเตนะสัจเจนะสมถิโหนตุขีนังปุระนังนาวังนัตถิสัมภวังวิรันตะจิตายะติเกภวิสมิงเตคินะพิชาอวิรุมหิฉันทานิมพันติธีรายะถายัมปฏิโปอิทัมปิสังเคตนังปานินังเอเตนะสัจเจนะสมถิโหนตุ อัตตาหเวชิตังเสโยวาจยังอัตตาราปชาอันตะ ทัตถสะโพธัสสะนิจังอัญญตะจาริโนเนวะเทโวนะคัมภโพนะมาโรสหพัมมุนาชิตังอปชิตังกะยีราตถารูปัสสะฉันตุโน ภาสิตะ มิถังเตนะภควาตาชนะตาปัสสตาอรหันตาสัมมาสัมพุทเถนะเอทะตุมเหมาอนุสสะเวนะมาปะรัมมะปะรายะมาอิกิกิระกิรายะมาปิกะกะสัมปทาเนนะมาตะกะเหตุมานยะเคหะนะมากานะมา อาการะปริวิตะเกนะมาทิฏฐินิสมานักขติยะมาพัมภารูปตายามาสัมมโนโนคารุยะถายะถาตุมเมเหอัตนวะชายเนยะ ชายเนยาถะอิเมธัมมากุสลาอิเมธัมมาชาวชายอิเมธัมมาวินโยคารหิตาอิเมธัมมาสมัตตาสมาธินะอหิตายะทุกขายะสมันตันติอัฏฐตุมเหอัฏฐตุมเมเหปะชะหายาถะยะถา ตุมเหอัตนวะชายเนยาถะอิเมธัมมาอกุสลาอิเมธัมมาอนวชาอิเมธัมมาวิยูปัสสถาอิเมธัมมาสมัตตาสมาธินาหิตายะทุกขายะสมันตันติอัฏฐตุมเมเหอุปสัมปชะวิหรยาถาติ อุปนิยติชีวิตะมัมปะมยุงชรูปนิตสะนะสันติตานา เอตังพยังมรเนเปขามโนปัตปุญญานิกะยิราธะสุขาวะหานิอุปนิยติชีวิตะมัมปะยังชรูปนิตสะนะสันติตานาเอตังพยังมรเนเปขามโนโรกะมิสังปัจเห สันติเปโข โยธากายนะสังยโมวจายะอุทะเจตสะตังตัสสะเปรสะทุขายะโหนติยังชีวมโนปะกะโรติปุญญังธัมโมหเวระคันติธัมมจริงธัมโมสุจินโนสุขมะสุขมาวะหติเอสานิสังโสธัมเมสุจินเนทุนะทุกติงคัญชติธัมมจรีสัพเพสังขาราอนิจจติยะทาปัญญายะปัจจติอะทะนิพพานทุกเขอาสมะโขวิสุทธิยาสัมเพสังขาราทุกขาติ ยะทาปัญญายะปัจจติอัฏฐนิมพันธติทุกเขอะสมะโขวิสุทธิยาสัพเพธัมมาอนันตาติยะทาปัญญายะปัสสติอัฏฐนิมพันธติทุกเข อาสมะโขวิสุทธิยา อปนกันถานะเมเกทุติยังอาหุงตติกาเอตะทัญญยะเมธวีตังคันหยะอปนกังพาหุงเวสรนังยันติปัปพะตานิวนานิจะอารามรุขะตะขเจตะยานิมนุสาพยตัสสิตาในตังโขสรนังเขมังเนตังสนะมุตตมังเนตังสนะมาคัมมะสัมพทุขาปมุญจติโยจะพุทธันจะธัมมันจะสังฆัญจะสรนังคาโตจตาริอริยสัจจานิสัมมันปัญญายะปัจจติทุกขังทุกขสะมุปปะทังทุกขันสะอาจิจะอติกมังอริยันจะอัฏฐังคิกังทัก ทุกขุปะสามะคามิตังเอตังโขสรนังสรนังเขมังเอตังสนะมุตตมังเอตังสนะมาคัมมะสัมพทุขาปมุญจันติ อนาติตังนานวาคะมายะนปติกังเขอนาคตังบุคคลไม่คำนวณถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่มาไม่ถึงยะถาติมปะหิตันตังอปตัญจะอนาคตังสิ่งใดล่วงมาแล้วสิ่งนั้นก็เป็นละไปแล้วและสิ่งที่มาไม่ถึงก็เป็นยังไม่ถึงปัจจุบันนั้นจะโยธัมมังตัทธะอัฏฐวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปังตังวิธานะ วิธามะ นุภารุหเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งปัจจุบันไม่งอนแงนไม่คลอนแคลนธรรมนั้นได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิดอาเชวะกิจจมาตัมปังโกชัญญามรณังสุเวพึงความเพียรเสียในวันนี้แลใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่งหายโนสังครันเตนะมหาเสนนะมัจจุนาเพราะความผิดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาอย่างนั้นย่อมมีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงอาโหรันตมะตันทิตังตังเวพันเทการันโตติสังโตอาจิคเตมุนีติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกผู้บุคคลผู้มีปกติอย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนแลนะว่าผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการนี้แล ชราธัมโมมหิชราอนาติโตเรามีความแก่ธรรมดาจะพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาธิธัมโมมหิพยาธิอนาติโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะธัมโมมหิมรณังอนาติโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมปิยหิมานาเปหินาภโววินาภโวเราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของเราเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกัมมัสสะโกมหิกัมมะทายโยโทกัมมะโยนิกัมมะพันธุกัมมะปฏิสารโนเรามีกรรมเป็นของตนเรามีกรรมผู้ให้ผลเรามีกรรมเป็นแดนเกิดเรามีกรรมผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกัมมังกาลิสามิกยานังวาปปะกังวาตัสสะทายโยโทภาวิสามิเราทำกันไว้เป็นบุญเป็นบาปเราเป็นทายาทคือว่าเราจะต้องได้รับผลกรรมนั้นๆสืบไปเอวังอัมหิอภินหังปัจจะเวคิตัมพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอยู่อย่างนี้ทุกวันเทินทุกคำปัตตานิทุกขาพยามปัตตานิพยาโสกปัตตานิโสกาโหนตุสพเพปิวนิโนเอตาวตาจะอมหิสัมภตังปุญญสัมปถังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัมปติตาสิริยาทานังทานันตุสัทธายะสีรังละคันตุสัพพทาภวนาภิรตาโหนตุอัญจันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาปรัมปตาปัจเจกนันจะยังพรังอรหันตานันจะเตชนะรักขังพันธามิสัพพโส เยเทวตาสันติวิหาระไวสนีถูเปคะเรพุธิคะเรตหิงตหิงตาธัมมะเทเนนะภวันตุปุชิตาสดถิงกรนเตหะวิหารมัทะเลเถรามัชฌิมานวกาจะภิกขโวสารามิกาธนปฏิอุปสกาขมาจะเทสานิขมาจะอิสระสปปานุภูตาสุกิตาภวันตุเตชราพุทธาเยปิจะอัฏฐสัมภรัง สัมภวาสังเสทชตะอัฏฐโวปปาติกานิยานิกังธรรมวรังปัจกิจะเตสัมเพปิทุกขสะการนตุสังขยังถาตุจีรังสตังธัมโมธรรมธาราจะบุคราสังโฆหนตุ สะมะโขวะอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหระคันตุสุธัมโมสเพปิธัมมะจาริโนวุถิงสัมปาปูเนยามะ ธัมเมอริ ยัมปะเวทิเต ปุญญาสิทธานิกตันสยานัญญานิกตานิเมตันเตสัญจะภักขิโนโหนตุตัสสันตานันตะปปปา มานากาเยปิยาคุณวันตาจะไมหังมาตาวิตทโยทิฏฐาเมจาปิยะทิฏฐาวาอัญเยมัจจิตะเวริโนสันตาติฏฐันติโตกัสมิงเตภุมมาจะโตโยโยริกาปัจเจกจะโต ตุโวการาสังสะลันตาภวาภเวยังตันเยปฏิตาธัมเมอนุโมทันตุเตชะยังเยกิมังนปะชานันติเทวาเตสังนิเวทะยุง มยาทินานะมุญญาณังอนุโมทานะเหตุนาสัพเพสัตตาสทาโหนตุอเวราสุขะชีวโนเขมัมปะทันจะโปปันตุเตสาสาชิตมะตังสุภา ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สิ้นสุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้วในวันนี้และเห็นบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าทำแล้วคือชนเหล่าใดที่เป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์และสัตว์ทั้งหลายที่อื่นที่เป็นกลางและมีเวรกันตั้งอยู่ในโลกเกิดภพภูมิสามเกิดในกำเนิดสี่มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ท่องเที่ยวในภพน้อยภพใหญ่สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทานเองเถิดก็สัตว์ทั้งหลายย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ขอเทพทั้งหลายจงแจ้งแก่สัตว์ทั้งหลายเหล่านั้น เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าทำแล้วขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงอย่ามีเวรแห่งกรรมขอจงอยู่เย็นเป็นสุขเสมอเทินและจนถึงทางอันเกษมสันต์ขอความหวังดีของสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นจงสำเร็จ ด้วยเทอญ สาธุสาธุสาธุ ด้วยอานุภาพแห่งสัจจาธิษฐานอานุภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยโดยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถานี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้านายอัครชัยทาสีขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทางโลกทางธรรมขอเทพทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกิ่งไพรีพินาศโดยมูลที่สมเด็จพระญาณสังวรวัดบวรนิเวศวิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะสร้างในอนาคตขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ด้วยทุกๆประการเทอญสาธุสาธุสาธุ สา